เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dokkanbattle อีกแล้วนะครับวันนี้จะมาเล่นด่าน EZA Battle ของ Broly LR นั่นเอง นะก็มาเขากลับมาแล้วครับหลังจากที่โผล่มาครั้งแรกตอน 2017 ใช่ไหมไม่รู้ว่าเซิร์ฟ Japan โผล่มาตอนไหนนะครับแต่อันนี้คือเขาได้กลับมาสู่การใช้งานจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็จะกลับมาแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับแต่ก่อนอื่นคือต้องเล่นผ่านด่านมันก่อน ทั้งหมดคือ 10 เลเวลของด่านนี้นะครับมีแค่ 10 ด่านนะครับเพราะว่าเป็นด่าน Extreme C LR ไงก็เหมือนกับด่านของ LR EZA ของ Goku Freezer ตอนช่วง 6 ปีนะครับตรงนี้ก็คือชาวเซิร์ฟ GB เนี่ยจะไม่ได้เล่นไปเพราะว่ามันยังไม่ได้มาก็นี้เป็นครั้งแรกที่จะทำการ EZA ตัวละคร LR ตัวตู้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเซิร์ฟเรานะครับก็มาเลยมีแค่10 ด่านนะครับเล่นครบก็ได้เพชรมา 30 เม็ดเป็นออฟแดงเป็นการ์ดปู่ก็เหมือนกับการเล่นด่าน 30 เลเวลธรรมดาของตัวละคร EZA TUR แหละครับแต่แค่มันเหลือย่นเวลามาแค่ 10 ด่านแต่ด่านมันยากไงไม่ใช่ว่าผ่านง่ายๆเหมือนด่าน EZA ตัวละคร TUR ด่านมันผ่านยากนะครับ ก็ด่านนี้นะครับผมมันจะใช้ตัวละครประเภทของไฮบริดไซย่าเนี่ยที่จะสามารถ กัน damage ได้ อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะตัวละครประเภทไฮบริดไซย่าเนี่ยจะกัน damage ได้นะครับก็คือแท้งได้แหละสามารถเอามาแท้งได้ก็คือต้องควรเอามาแท้งเพราะว่าตัวละครตัวอื่นมันแท้งไม่ได้เลยโดนตบมันก็คือดอกละ 200,000 แสน up แน่นอนตรงนี้นะขนาดผมเอาตัวละครสีฟ้าแบบถึกๆมาเนี่ยโดนตบธรรมดาแสนกว่าเกือบ 200,000 ดังนั้นคือเขาบังคับใช้ตัวละครใน cat ของลูกครึ่งไซย่านะครับต้องหยิบมาเล่นเท่านั้น cat นี้ต้องหยิบมาใช้งานนะคือใครมีไม่ครบมีครบยังไงไม่สนนะขอแค่หยิบมาเล่นก่อน หยิบ cat นั้นมาเล่นเท่านั้นไม่งั้นคือมันจะผ่านยากมากๆแทบเป็นไปไม่ได้เลยก็ว่าได้ นะครับแล้วก็ตัวละครที่สามารถโจมตีเข้าได้ก็คือตัวละครที่มันมี link skill LR ทำงานนะครับ link skill ของ Legendary Power เนี่ยที่มันทำงานอยู่เนี่ยมันจะสามารถโจมตีเข้าได้ก็คือง่ายๆนะครับถ้าอยากตีเข้าก็คือต้องเอาตัวละครที่มี link LR ไปลิงก์ด้วยกันแล้วก็มาโจมตีนะครับคือการที่จะสามารถโจมตีใส่โบลี่ได้ก็คือต้องมี link skill LR ชนกันนะครับนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวละครในประเภทไฮบริดไซย่านะเป็นตัวละครอะไรก็ได้เช่นตัวละครของ LR โกคูเหงือกเนี่ยเวลามี link LR ทำงานเนี่ยก็สามารถตีใส่โบลี่เข้าได้แบบมหาศาลแต่กลับกันคือมันจะโดนตบมารุนแรงมากเช่นกันนะครับอย่าลองอย่าหาทำว่าผมลองไปแล้วในตอนช่วง 6 ปีนะ <laughs> โดนตบแบบโอ้โหยังไงก็ตาย <laughs> โดนตบธรรมดาเป็นแสน300,000น่ะคือแบบแม่งบ้าพลังมากคือห้ามใช้เด็ดขาดนะครับก็ ผู้นำเพื่อนเนี่ยแนะนำนะเป็นของผู้นำโกฮังอัลติเมทนั่นแหละครับช่วยได้เยอะเลยเพราะว่ามันสามารถแทงได้ไงมันกาดได้ใช่ไหมล่ะก็ฟรีครับ free turn มันแทงสบายอยู่แล้วมันกาดติดกาดได้ติดใน cat ไฮบริดไซย่าด้วยก็เอาไปนำซะแล้วก็นำให้กับ cat ไฮบริดไซย่าด้วย นะคือเป็นตัวละครที่จะไม่ใช่เป็นตัวละครสาย damage ในด่านนี้ครับเป็นตัวละครสายแท้งเพียวๆนะผู้นำกับแท้งนั่นแหละเอามาแท้งเอามาขั้นกลางเฉยๆนะครับคือทีมเนี่ยมันสามารถจัดผ่านได้หลายรูปแบบนะครับแต่คืออันเนี้ยมันจะง่ายขึ้นมาหน่อยมันจะง่ายกว่าทีมแบบว่าไม่สมประกอบนะครับ ทีมมันจัดได้เยอะก็จริงแต่คือมันไม่ได้จัดแบบไล่ไม่ได้จัดได้หลายหลายทีมหลายแขนงมากไม่ถึง10กระบวนท่าขนาดนั้นคือมันจัดแต่แค่ 4-5 ทีมแม่งไม่รู้เหมือนกันนะ อย่างเช่นอย่างนี้ก็ได้ครับลองเป็นผู้นำของ LR โกฮังสีฟ้าดูแล้วกันเผื่อใครไม่ได้มีโกฮัง ultimate สีเขียวใช่ไหมล่ะก็สามารถใช้โกฮังฟ้าเนี่ย มานำแทนได้หรือเป็นผู้นำของโกฮังแดงก็ได้ครับผู้นำตัวเก่าไม่ก็ผู้นำของโกฮังอนาคตม่วงก็ได้ก็สามารถนำให้กับแคท ไฮบริดไซย่าได้เหมือนกันนะครับ สมมติเนี่ยคุณไม่ได้มีโกฮังสักตัวเลยที่เป็นผู้นำไฮบริดไซย่าก็สามารถใช้โกฮัง LR ฟ้า มานำได้นะครับ ซึ่งโกฮัง LR ฟ้านี่คือมันนำให้กับสีฟ้ากับพลังขึ้นเต่าเนาะก็หาเอานะครับตัวละครที่มันติดใน tag ของไฮบริดแล้วก็เป็นสีฟ้าหรือไม่ก็เป็น tag พลังขึ้นเต่าก็ได้ครับก็ใส่ไปอย่างเงี้ยทั้งโกเทนก็สีฟ้าใส่ไปเลยนะโกฮังนี่ก็มาแท้งได้ LR หลักๆคือต้องมี LR สัก1ตัวนะสัก2ตัวสินะเพราะมีแค่1ตัวนี่คือมันจะลิงก์ชนกับใครไม่ได้เลยไงมันต้องมีลิงก์ LR ชนกันด้วยถึงสามารถทำงาน skill ที่ จะโจมตีบอสเข้าได้นะครับงั้นคือต้องมี LR สัก2ตัวในทีมของคุณถึงจะผ่านได้แบบ ถึงจะผ่านได้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า นะ โอเคใส่อย่างนี้ก็ได้เนี่ยใส่ไปเถอะนะครับโกฮังอะไรก็ว่าไปใส่เกสยาแมนนี่ก็ได้เกสยาแมนโกฮังร้านป้าใครคุ้นหน้าบ้าง <laughs> ผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้ทำมาตัวนี้นะไม่มีใครทำหรอกผมว่า <laughs> เกสยาแมนโกฮังร้านป้านะเกสยาแมนทังก็ได้ครับนี่แหละใส่ได้หมดแหละ หลักๆคือขอแค่มี LR ก็พอแล้วอย่างน้อยสัก2ตัวจะสามารถพาคุณชนะด่านนี้ไปได้นะครับเพราะถ้าคุณไม่มีนี่คือมันจะผ่านได้ค่อนข้างจะยากนะ นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับผมก็เล่นทีมเดิมเป็นทีมนี้นะอย่างที่เห็นคือมี LR ถึง4ตัวด้วยกันนะครับดีมากๆ LR 4นะครับ Support 1ตัวแท้ง2นะโคตรลงตัวนะครับ balance นั่นเอง นะ คือถึงทีมคุณจะ full ก็จริงนะแต่มันก็แบบ ต้องเล่นดีๆด้วยนะเพราะว่า ถึงคุณจะมีทีม full แต่คุณจัดตำแหน่งพลาดหรือว่าดวงคุณไม่ดีพอเนี่ยไปโดนไม้ตายใส่ตัวละครบางๆนี่คือมันก็โดนแบบหลัก 200,000 ได้เหมือนกันนะ มันตีแรงก็เปิดมา turn แรกเป็นอย่างนี้นะครับถือว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า LR มีแค่ตัวเดียวไงก็ ถึง skill LR จะไม่ชนกันนะครับก็ต้องยอมใจไป เนี่ยครับโกฮังก็แทงไปสบายๆนะติดการ์ดได้ จริงๆถ้าไม่จำเป็นก็คือโกฮังนี่ไม่ต้องใส่ไม้ตายก็ได้นะมันจะเสียเวลาเพิ่มหรือเปล่าผมรู้สึกนะเพราะมันตีไม่เข้าเห็นไหม มันเข้าอยู่นิดนึงแหละครับมันก็ดีแหละมันก็แล้วแต่คนจะเอาให้มันตีเข้าหรือไม่เข้าแล้วแต่อยากตีหรือเปล่า เป็นผมผมจะไม่อยากตีครับผมจะเก็บคีไว้ให้ตัวละครตัวอื่นได้เก็บมากกว่านะ มันตีเข้าแค่นิดเดียวไงไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ครับ แล้วก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาด้วย แต่ก็แล้วแต่ตีก็ตีไปเถอะจะได้แบบตีแรงก็ถือขึ้นไปอีกนิดนึงจะได้สามารถแทงไม้ตายได้แบบชัวร์ๆเนาะ เนี่ยครับทังก็ตีเข้าไป ระวังแค่สิ่งเดียวคือระวังเรื่องของการโจมตีไม้ตายของศัตรูโบลี่เข้ามาเนี่ยมันตีไม้ตายแรงนะ ถ้าไปใส่พวกโกฮัง โกเทนกับไอ้ทังนี่ก็โดนเจ็บเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเบานะครับ ระวังดีๆ โอเคแบบนี้อ่ะฮะทีนี้คือมีลิงก์ LR ชนกันแล้วครับเป็นของโกฮังฟ้ากับ ทังกับโกเทนนั่นเองก็สามารถโจมตีเข้าได้นะครับสบาย มา นี่ไงแม้ตายเข้ามาแล้วนะโอเมก้าบัสเตอร์ ไม่น่าเข้าครับโกฮังเรา defense แสนกว่า ขนาดโกฮังเป็นสีฟ้านะแล้วติดในแท็กไฮบริดไซย่านะ defense 100,000โดนตีมา70,000นะครับแรงไหมล่ะแรงอยู่นะ ถ้าเป็นตัวละครสีอื่นโดนนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะ ผมว่า200,000ได้วะ <laughs> ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ แบบว่าเป็นทั้งแดงโดนอย่างเงี้ยน่าจะโดนเจ็บอะโกเทงของเรา ถ้าด้าน ก็เป็นตัวละครที่ติดในการ EZA ในอนาคตนะครับเป็น LR ยุคเก่านะ เป็น LR ผู้นำสี 90% หรือ 100% วะ 90% สิ ใช่ไหม นั่นแหละช่างแม่ง <laughs> มันนำเท่าไหร่วะดูดิผมจำไม่ได้แล้วอะผู้นำสีมันอะ อ๋อผู้นำคีบวก4ยังไม่ใช่ยุคเท่าโบลี่ครับเป็นยุคก่อนโบลี่เอ้ยเป็นยุคหลังโบลี่ดินำคีนำเปอร์เซ็นต์ผู้นำมันดีกว่าโบลี่ โบลี่นี่คือ LR ยุค90นะครับยุค 90% น่ะยุค90ไอ้เหี้ย ผู้นำยุค90อ่ะก็เป็นพวกทังโกฮังไซยะ2อะไรอย่างงี้แล้วก็โบลี่ใครอีกอ่ะ มีใครก็วะผมจำไม่ได้ ใครวะหมดแล้วเหรอ ไม่ดิมีมากกว่านี้ ทั้งโกฮังโบลี่แล้วใครอีกอ่ะ <laughs> ทำไมกูจำไม่ได้แล้ววะช่างแม่งแล้วกันนะครับ ก็คือ LR ยุค 90% นั่นแหละนะหลายตัวเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็มีโกฮัง LR กับทั้ง LR ลิงก์ด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะลิงก์ LR ทำงานก็สามารถโจมตีเข้าได้ สบายบือสะบือสะบือบ้าอะไรสะดือโบเลยนี่สะดือโบเลยโดนัทโบลี่ โดนโกฮังต่อยเขาให้ ซ้ำแผลเดิมไงต่อยเข้าท้องอ่ะเพิ่งโดนไปตอนโกคูหมัดเข้าไปที่ท้องโกฮังแม่งซ้ำ โดนลูกคาคารอตซ้ำแผลเดิมเป็นไงล่ะโบลี่เจ็บปะล่ะ ฮะ <laughs> เนี่ยครับประมาณนี้ครับคือด่านมันก็แบบด่านไม่ได้ผ่านเร็วด้วยนะ ต้องใช้เวลาในการผ่านระดับหนึ่งครับอย่างที่เห็นน่ะต้องรอ turn มีลิงก์มีดวงด้วยนะครับอันนี้คือเราเล่นมา3 turn แล้วนะ เลือดครึ่งหลอดได้เพราะว่าเราโดนไม้ตายมันแรงไงถูกไหมล่ะ ไม้ตายมันแรงจริง ถ้าคุณโดนผิดตัว คุณมีโอกาสซีแหงแก่นะจริงๆผมบอกเลย อย่างเงี้ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะตายวะ ทั้งโกเทนมัน defense 74,000แต่อย่างน้อยเป็นสีฟ้าก็ยังพอแทงได้ดีกว่าทั้งเหรอวะ ช่องหน้าไปแล้วกันนะครับ โกฮังนี่ไม่ตายใหญ่ได้ไหมไม่ได้เสียดายจัดๆเลยวะ โกฮังอยู่ช่องกลางเพราะว่ามาลิงก์กับทั้งนะครับจะได้มีลิงก์ซูเปอร์ไซย่าทำงานด้วยไงจะได้โจมตีแรงขึ้นไปอีก นะน่าจะดีกว่า แต่ว่าเราไม่น่าตายอะครับ ถ้าทั้งโดนไม้ตายนี่คือมีโอกาสเดี้ยง แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่อย่างนั้นหรอกมั้ง เผลอๆเราอาจจะฆ่าให้ตายก่อนก็ได้เนี่ยอาจจะให้พวกโกฮังติดเบิ้ลใต้ตายก่อนติดคีอะไรอย่างนี้ นะครับ โอเค โบลี่ยังไม่ได้ใส่ไม้ตายใส่มาเลยเนี่ย จะใส่ช่องไหนกันแน่2หรือ3ใส่2นี่เถอะใส่โกฮังมา โกฮังติดเบิ้ลนะครับ ก็ดีครับเสริมสร้าง damage ไปอีกระดับหนึ่งอีก2ล้านกว่า3ล้านกว่านี่ critical เลือดมันเยอะมากเลยอะ <laughs> โอเคโอ้โชคดีโชคดีโชคดีตีใส่โกฮังเรานะครับถ้าตีใส่ทั้งนะมึงเอ้ยสีแง่แก่แน่นอนนี่ไงตีเข้ามา9หน่วยนะครับตีไม่เข้าแล้ว <laughs> สบาย นั่นแหละ ก็ดวงนิดนึงครับ นะหลักๆคือแกนหลักก็คือทีมของเราแหละว่าทีมเรามันพร้อมแค่ไหนนะยิ่งทีม ไม่พร้อมก็ยิ่งผ่านยากครับแต่ก็ผ่านได้ แต่ถ้ายิ่งทีมคุณพร้อมคุณก็ยิ่งผ่านง่ายแหละแต่คุณก็ต้องเล่นดีๆด้วยนะถึงจะผ่านอย่าไปเล่นมั่วซั่วอาจจะตายได้เหมือนกันมาครับ turn นี้ก็สบายแล้วผมว่าเราสามารถผ่านได้แล้วครับนะชิวๆกันละ แต่ว่า คิไม่ได้ลูกแก้วแม่งติด อย่างนี้ดีกว่าครับให้โกฮัง ultimate ไป อยู่ข้างงานไปก่อนแล้วก็เอาลูกแก้วลงมาแบบนี้แล้วก็ให้โกฮังเขียวเก็บไป6ลูกไม่ตายใหญ่ ชึบ โอเค อ้าวชิบหายละ โกฮังระยะ2จะฆ่าให้ตายไหมเนี่ย ผมว่ามีโอกาสที่จะฆ่าไม่ตายแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ทั้งฟ้าก็ไม่ได้ไม่ตายนะครับไอ้ทั้ง LR พาเมเทิลเนี่ย คิไม่พอนะครับ มีปัญหาเรื่องคินะทั้งเนี่ยถ้าเล่นในด่านยาวอะครับ <laughs> ด่านศัตรูตัวเดียวมันมีปัญหาเรื่องคิไง บวกคิน้อยไม่ได้บวกคิเลยครับแล้วก็ลิงคีก็ยากด้วยแหละ รอ EZA ครับตรงนี้ LR ทั้งพาเมเทิล น่าจะเก่งแน่นอนในอนาคตนะครับ คือยังไงก็ต้องได้ EZA แหละทั้งตรงเนี้ยต้องได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับทั้ง EZA พาเมเทิลเนี่ย มาแน่ๆโกฮังติดเบิ้ลนะครับ ตายแหละ2ล้านกว่าต่อยหน้าครับไม่ตายด้วยเช็ดเข้ถึกมากอ่ะ ขนาดลิงก์ LR ทำงานนะเนี่ย <laughs> ดูดิทั้งลิงก์ LR ทำงานตีไม่ตายครับ เกาะมันเยอะมากนะเว้ย เอาแล้วไงยื้อไปยื้อมาไม่จบสักที <laughs> ผมว่าด่านมันท้าทายอยู่นะสนุกดีนะ แต่ถ้ากลับกันคือทีมคุณไม่พร้อมนี่คือมันก็ผ่านยากแบบ มหันต์มากเหมือนกันนะ ไปปิดฉากแบบเท่ๆไหมให้โกฮังปิดฉากไว้แล้วกันนะ จะฆ่าให้ตายป่าวะเนี่ย จริงๆก็ให้โกฮังฟ้าตีก็จบแล้วครับผมแค่อยากลีลาเฉย <laughs> ลีลาทำไมวะแม่งเสียเวลาไอ้ห่าเอ้ยไปนิ้วโป้งครับ ไปจัดการบุรีซะโกฮัง ปิดฉากเขาซะ น่าจะฆ่าได้แหละครับไม่ได้ก็บ้าแล้วผมบอกเลยต้องได้ดิ ถ้าฆ่าไม่ได้นี่ฮานะผมบอกนะฮาจะจัดนะเว้ย <laughs> ฆ่าแม่นี่ตายเองเลย ไม่หรอกแม่งก็วางติดการได้นี่ ตามนี้ครับ2.5 ล้านเบอร์ซัส โบลี่เจอกันหน่อย เคยตบไว้ตอนช่วงเด็กใช่ไหมล่ะนี่เอาคืนไปร่าง ultimate 500,000ตายนะครับ นะอย่างนี้เห็นครับว่าถ้าไม่มีลิงก์ LR ก็จะตีเข้าเบามากๆครับตี2ล้านกว่าเข้า500,000อะไรอย่างงี้ นะถึงมีลิงก์ LR ก็มันก็ตีเข้าแต่เกาะมันเยอะมากอะ เลือดก็หลายหลอดนะแล้วเกาะมันก็เยอะด้วย <laughs> ดูดิใช้เวลาเคลียร์8นาทีครับแม่งนานชิบหาย เป็นการเคลียร์ด่าน EZA ที่นานมากๆเลยนะแต่ก็สนุกดีครับท้าทายมากนะถ้าใครอยากเล่นแบบมีความท้าทายสนุกๆนะสามารถมาเล่นด่านนี้ได้ครับในด่านที่11ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ สนุกดีเอ๊ะ ทำไมมีเหรียญซ้ำอ่ะอ๋อไม่ใช่อันนี้มันด่าน10 ดูผิดเนี่ยก็สามารถเล่นเพื่อเก็บเหรียญซาตานได้นะครับจริงๆก็ ไปเล่นด่าน EZA ธรรมดาคุ้มกว่าครับมันผ่านได้ง่ายกว่าด้วย <laughs> นะอันนี้เผื่อใครแบบอยากท้าทายก็สามารถเล่นขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้นะผมว่าแม่งยากแน่นอนเวลาขึ้นไปเวลสัก เวล30อะไรเงี้ยโอ้โหตายจิแม่งคงเป็นด่านที่นรกมากๆอีกด่านนึงนะ แบบด่าน EZA LR เวล30อะไรเงี้ยโอ้โหมึงเอ้ย แค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วนะ ไม้ตายมาโคตรแรงแล้วนะครับโอเคแล้วกันก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเป็นแค่คลิปมาเล่นด่าน EZA เฉยๆเดี๋ยวคลิปโชว์ค่อยว่าทีหลังนะครับค่อยทำทีหลังแล้วกันตรงนี้ก็เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับเนี่ยไล่อัพลิงก์มาแล้วเวล7เวล8แล้วครับนะก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ฟู่